รายการพิเศษวันพืชมงคล 13 พฤษภาคมนี้ เปิดรับสิ่งดีๆ เพื่อเติมเต็มความสุขให้กับทุกคน 8:20 น.ชมการถ่ายทอดสด พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง 10:05 น.โลกมีหลายเรื่องราว เมล็ดข้าวมีหลายเรื่องเล่า ร่วมออกเดินทางไปกับเรา เมล็ดข้าวเล่าเรื่อง 10:55 น.ชมความพิเศษของต้นไม้คุก กับเรื่องราวของผืนป่าที่น่าค้นหา Alive on the Road Special ถนนคนชีวิต 11:45 น.รายการจิบกาแฟกับ ThaiPBS 13 นาฬิกาเรียนรู้วิธีการทำนา รู้จักพิธีบูชาแม่โพสพเพื่อความเป็นสิริมงคลที่ให้ความอุดมสมบูรณ์แก่ผืนนา วันใหม่วาไรตี้ 15:05 น.ศึกษาความสำคัญของเมล็ดพันธุ์ในพิธีแรกนาขวัญและประโยชน์ด้านอาหาร ท่องเที่ยววิสาหกิจชุมชน แหล่งปลูกกระท่อมก้านแดง คนสู้โรค และ 15:30 น.ซึมซับธรรมชาติไปกับทัศนียภาพสุด unseen และวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สารวินจังหวัดแม่ฮ่องสอน เที่ยวไทยไม่ตกยุค อย่าพลาดรายการดีเพื่อทุกคนในครอบครัวทั้ง ThaiPBS